ทำอะไรคะ ทำอะไร
ทำของค่ะ
ขายของ ขายอะไรคะ ไอรินขายอะไรคะ หืม อินเตอร์ขายอะไรคะ อินเตอร์กินหมดแล้ว
เอามา กูเปีย โอ้ยนี่นะ นี่นะ มากิน
อร่อย ก็กินไง เอามากิน
นี่ เอา ไม่มี ที่ปาก ไอเดียว
อร่อยไหม อร่อยไหมคะ
โดนัทค่ะ ที่ปากน้ำแดง ถ่ายแดงเอามา น้ำแดงค่ะ โดนัทค่ะวันนี้ค่ะ โอเค
เล่นขายของกัน
โอเค เดี๋ยว อาทิตย์ ค่ะ มีน้ำเบอร์เตอร์ค่ะ มีน้ำ